ผักสลัดงามๆ หาแต่แนวมาอ่านก่อน สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพบกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้ตำอะไรป้าสีสันไหม สีสันสวยงาม <laughs> สาวเดือนได้ตำ ตำเท้าไก่ตำเล็บมือนาง <laughs> วิเสียงรถมา แต่ว่ามาทางนี้บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า เขาจะสร้างถนนหนทาง <laughs> มาได้บ่พี่น้องจ้า อย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนเข้าคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ มาจ้ะ อืม แซ่บอืมลงผักค่ะ ผักสลัดสีสันก็สวยงาม มันมีสตรอเบอรี่ด้วย ตำเท้าไก่ข้าวโพดจังดอกเออนี่ ได้ข้าวโพดอันสดมาถึงฤดูกาลข้าวโพดปีแรก เริ่มต้นปีหวานหวานค่ะ นะเบาหลายใหญ่ห้าง เบาหลายคัก มีมะเขือเทศอะไรไม่รู้ แซ่บแซ่บ อืม ข้าวปุ้นข้างล่าง ซ้ำกัน บรรยากาศดีๆนอกบ้าน อืม กล่องมันซูมค่ะ อืม ครับ อืม อืม หวานแบบ เดี๋ยวออกแล้ว อืม เป็นบวบ บวบพันธุ์หยังวะ มาจากประเทศจีน มาชิมเบิ่ง เคยกินจากแท่น หวาน หวาน มันก็หวานมันไม่ความเหม็นขิวเลยจ้ะหวาน ไม่มีความเหม็นขิวอืม หวาน แม่เพิ่มกับพวกนั้น ตอมันเพิ่มอ่ะตอ นี่ ตออยากกินน้ำข่อยเกือบ ตอดมือคน อืมอืม จ้ะ ท้ายจะท้อนแสง เสียงอาจจะเสียงแบบว่ามันมืด มันมืดจนแจ้ง ขอไปละ อืม ผักสลัดนุ่มๆ อืม ผักขมก็สีสวยอืม อืม อืม เปรี้ยวหวาน มีความเผ็ดหนึ่ง หวานเผ็ด ผักชี อืม ยอด หลายอยู่จ้ะ ตีนไก่ เป็นไก่ พันกระปุ่น อืม กระปุ่นพันตีนไก่ อันเดียวกันเนาะ อืม หวาน อืม สตรอเบอรี่ อืม หอมหวาน อืม สีสันจานนี้สุดยอดเลย อืม ข้าวโพดอยู่ข้างล่างก็มี แล้วแต่ อืม กล้องมา ฟ้าครึ้มไปแล้ว มันส้มหนาสาวเลย อืม ชอบมาก หวาน ของปีแรก หวานมาก อืม น่าจะแซ่บหวาน อืม ก็มีแบบ เอานางเล่นเบิด เด้อ เบิดจ้ะ เบิดทุกรอบค่ะของแพง แต่เก็บบ่ได้พร้อมเนาะ ต่ำๆ อืม